อ่าครับ สวัสดีครับ ก็มาดูเจอกับล้อ Accord Hybrid ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขายได้เรื่อยๆนะครับของทางร้านนะครับ นะฮะก็ Camry กับ Accord นี่ก็คู่แข่งกันเลยนะฮะ ก็กำลังติดตั้งเลยครับตัวนี้นะครับ ก็สภาพ ล้อเนี่ยก็คือสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันก็ได้ครับ นะฮะ จะไปทางไหนพี่มีทั้งสองฝั่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาทางนี้แล้วกัน นะครับ อันนั้นก็คือมีการเช็ดทำความสะอาดยางให้ด้วยนะครับ แต่ว่าโดยปกติล้อเราก็ไม่มีรอยอยู่แล้ว สภาพก็เรียกได้ว่าเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไปดูข้างในเลยสวยๆครับ เข้าเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ นี่สภาพล้อนะครับ ไม่มีรอยนะครับ นะก็มีแต่หยดน้ำนะฮะที่เห็นเมื่อกี้นะฮะก็ยางจะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับโยโกฮาม่าสองสามห้า สี่สิบห้า สิบแปดนะครับ ก็คือทุกอย่างจะตรงสเปคตรงรุ่นเลยนะครับ ถ้าชอบล้อเดิมยางคุณภาพดี แบบนี้นะครับ ปรึกษาเราได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนมีด้วยกันเกือบทุกรุ่นทั้งหมดในประเทศไทย ผมจะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า จริงๆยางเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นยางที่มีคุณภาพดีมาก นะครับนะฮะยังไงโซมาสอบถามกันได้นะครับ พอดีมีสายเข้านะครับ สวัสดีครับ